ความมีบทบาทของสภาวิชาชีพบัญชีนั้น กำหนดบทบาทของเราไว้เป็นแกนหลักก็คือเรื่องของการดูแลผู้ประกอบวิชาชีพ แล้วก็งานวิชาชีพบัญชี นะครับและผู้ที่เกี่ยวข้อง อาศัยงานของพวกเราเป็นหลักก็มีหลายอย่างครับที่ทางสภาวิชาชีพบัญชี โดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะกรรมการชุดนี้นั้นได้ตั้งเป็นหลักไว้ก็คือการพยายามช่วยเหลือสังคมให้มากขึ้น นะครับแน่นอนฮะ ในการช่วยเหลือสังคมนั้นก็อาจจะมีหลายเรื่องที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับภาคธุรกิจ นะครับอาจจะเป็นทางอ้อม นะครับโดยทางตรงก็คือเรื่ององค์ความรู้อย่างที่ท่านเรียนถามมา ก็หวังอย่างยิ่งว่าตัวกิจกรรมที่สภาวิชาชีพบัญชีได้ทำไปอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับ จะเป็นประโยชน์นะให้กับทางวิชาชีพ แล้วก็ผู้ที่อยู่ในวิชาชีพเฉพาะอย่างยิ่งเป็นนักศึกษาเนี่ยเขาได้เห็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับในการที่จะเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคงครับขอบคุณฮะ